ครับตอนนี้อ๋อ ซุปเปอร์โก้บินเดี่ยวครับตอนนี้ซุปเปอร์โก้บินเดี่ยว ตักคนเดียวเลยวันนี้ วันหยุดครับวันอาทิตย์หจก.นามศรีรุ่งเรืองนี่เราไม่หยุดนะครับนี่เอา ทำทุกวัน เอา กำลังเร่ง speed ซุปเปอร์โก้ ลุยจดจาดจดจาดเอาเพลงไหน อึ๊บโอ้เจ้าคุณปู่ วันโวครับ ข้างหน้าก็ซูมิโตโม รุ่นเดียวกันเนี่ยซูมิโตโมออกมาไล่ๆกันตอนนั้นผมไปดูอยู่ ดูซานโกเบ โกเบโก โอ้ ทุกค่ายครับ รวมค่ายเอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อหจก.นามศรีรุ่งเรืองครับ